เค้กมันมัน มันแตกต่างกันไม่ได้ผู้ผู้ใหญ่จับได้แต่ว่าเด็กจับไม่ได้
โอเค น้องคุณทำอะไรคะ
กำลังทำแพนเค้กอยู่
โอเค เดี๋ยวเราจะชิมกันใช่ไหม
ใช่
มันเป็นยังไงล่ะ มันน่ากินหรือเปล่า
มัน มันสุกแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมกันเนาะ
ใช่ บ๊ายบาย
อ่ะ หน้าตามันเป็นยังไงคะลูก
หน้าตามันแปลกๆก็
ทำไมมันแปลกอ่ะ
ก็อัน อัน อันเนี้ยมัน มัน มันเหมือนอันอื่นนะแต่แต่แต่ว่าอัน อัน อันนี้มันก็ง่ายนะ
มันติดกันเป็นแพรไปเลยอ่ะ
ใช่ก็
ดูนะ
ก็มันเป็นแพรไง
แต่มันก็น่ากินนะ
เหลืออันเดียวที่แม่เล็กต้องเอาออกแล้ว
ใช่แล้ว
ใช่ เราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ ดูเขาของมันสิ
โอ้โห น้องคุณว่ามันจะอร่อยไหม
อร่อย อีกด้านมันควบคุม ไม่ได้
น้ำลายไหลเชีย อ่า เดี๋ยวน้องคุณไปชิมก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปิดเตาได้ค่ะแม่เล็ก